สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง JT Movie ช่องที่มีการสรรหาหนังมาสปอย คลิปนี้มันคือหนังที่สร้างจากเรื่องจริง Hotel Mumbai มุมไบเมืองนรกแตก เรื่องราวของหนังเรื่องนี้ก็คือ เมื่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายเคร่งครัดในศาสนา ได้ก่ออาชญากรรมครั้งใหญ่ โดยการกราดยิงผู้คนที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย แล้วจะมีใครบ้างที่รอด มีใครบ้างที่ตาย ถ้าหากใครรับได้เกี่ยวกับหนังการสูญเสียแบบนี้ ได้โปรดกด Subscribe แล้วไปรับชมได้เลยครับ แต่ถ้าหากใครคิดว่าหนังแนวนี้มันสะเทือนใจมากเกินไป ก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะ ไม่ว่ากันครับ มุมไบประเทศอินเดีย ยี่สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันแปด ได้มีกลุ่มผู้ก่อการร้ายเดินทางมาจากปากีสถานจำนวนหลายคน แล้วก็ได้แยกย้ายกันไปเป็นคู่ๆแต่ละที่ ที่คิดว่าที่ไหนจะมีผู้คนมากมาย เพื่อคิดจะก่อการร้ายครับ อาจุน คนนี้เขาคือพระเอกของเรื่อง เป็นพนักงานเสิร์ฟทำงานอยู่ที่โรงแรมทัชมาฮาล มีลูกสาวกำลังน่ารักสดใส และมีลูกอีกหนึ่งคนอยู่ในครรภ์ของภรรยา ซึ่งวันนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไปทำงานสายบ้างเล็กน้อย ผู้หญิงคนนี้คือซาร่าคาชินี เธอนั้นเป็นลูกสาวของคนใหญ่คนโต แล้วก็คือแขก วี ไอ พี ที่กำลังจะเดินทางไปโรงแรมที่พระเอกทำงาน เธอนั้นเพิ่งมีลูกชายตัวน้อยกับชาวอเมริกัน ที่มีชื่อว่าเดวิดดันแคน เขานั้นเป็นสถาปนิก แล้วนอกจากนั้นก็มีพี่เลี้ยงเด็กที่เลี้ยงดูลูกให้พวกเขา เธอมีชื่อว่าเซลี่ พอมาถึงห้องก็ดูเหมือนว่าลูกตัวน้อยนั้นจะเป็นไข้ ก็เลยฝากให้เซลี่ดูแลก่อนในห้องที่นี่ เพื่อรอหมอนั้นมาตรวจอาการอีกที ส่วนพวกเขาสองคนผัวเมียก็ไปกินข้าวด้วยกันครับ สถานีรถไฟ ซี เอส ที ตอนใต้ของมุมไบ สถานที่แห่งนี้ก็มีผู้คนชุกชุมเป็นจำนวนมากครับ ซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่พวกมันนั้นเล็งเอาไว้อย่างแน่นอน พวกมันนั้นได้นัดกันมาที่ห้องน้ำเพื่อเตรียมอาวุธปืน แล้วจากนั้นก็ยิงถล่มคนไปหลายคนเลย แล้วภาพก็ตัดมาที่พระเอกซึ่งก็มาทำงานสายอย่างที่เห็นครับ จนเกือบไม่ทัน แล้วด้วยความที่รีบมากเกินไปครับ เขาก็ได้ทำรองเท้านั้นหล่นก่อนออกจากบ้าน หัวหน้าก็เลยไล่เขากลับไป เนื่องจากแต่งกายไม่เหมาะสม แต่เขานั้นก็ขอร้องโดยเหตุผลที่ว่าลูกนั้นกำลังจะคลอด ก็เลยได้รับโอกาสนี้อีกครั้ง หัวหน้าจึงให้ไปเอารองเท้าสำรองที่อยู่โต๊ะของตัวเองนะให้กับพระเอกใส่ แต่มันก็ไม่พอดีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แต่ก็จำเป็นต้องใส่ไป แล้วจากนั้นข่าวด่วนก็เข้ามา เรื่องที่ว่ามีการกราดยิงที่สถานีรถไฟ ที่มีคนหลายชีวิตอยู่ที่นั่น โดยผู้ก่อเหตุนั้นสองรายได้ทำการหนีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางตำรวจที่ตามหาตัวก็โดนพวกมันนั้นดักยิงจนตายหมด จากนั้นนะพวกมันก็เอารถของตำรวจมาใช้ แล้วก็ได้กราดยิงไปแบบมั่วๆ ซึ่งภาพที่ไม่ชัดนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นภาพเหตุการณ์จริงในปี สองพันแปด นะครับ วอเซลี่ ออเชสกี้ ผู้ชายคนนี้เขาคือแขก วี ไอ พี ของโรงแรมอีกคนนึงเขาก็คืออดีตเจ้าหน้าที่หน่วยพิเศษของโซเวียตหัวหน้าเชฟนั้นก็ย้ำนักย้ำหนาครับว่าเขาน่ะรับมือยากมากต้องหาคนที่น่าจะรับมือกับเขาได้เท่านั้นอาจุนพระเอกของเราก็เสนอหน้าเข้ามาทันทีครับแต่ว่าหัวหน้านั้นก็ไม่ให้เขารับงานจึงให้คนอื่นรับแทนซึ่งก็คือซานเจระหว่างทางที่ซานเจเดินทางไปเพื่อที่จะไปให้บริการกับเขาก็เกือบโดนแท็กซี่นั้นชนจากนั้นก็ได้มีปากเสียงกันบ้างเล็กน้อยกับคนขับครับและที่สำคัญรถคันนั้นมันมีผู้ก่อการร้ายอยู่สองคนอีกด้วยซานเจนั้นโมโหเป็นอย่างมากก็เลยบ่นให้พวกมันไปอีกแต่ว่าพวกมันนะก็ห้ามกันไว้ทันไม่งั้นซานเจเนี่ยอาจจะตายได้ครับแล้วไอ้พวกสองคนนี้ที่ว่ามันก็ได้ปาระเบิดเข้ามาในร้านอาหารจากนั้นก็ใช้ปืนยิงใส่เหมือนกับว่าไม่ใช่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันขณะที่พวกมันนั้นเผลอทุกคนก็รีบชิ่งหนีออกไปจากที่นั่นและคิดว่าน่าจะเดินทางไปที่โรงแรมทัชส่วนที่โรงแรมพระเอกนั้นก็ได้เป็นเด็กเสิร์ฟโต๊ะของซาร่าและก็เดวิดครับที่ออกมากินข้าวปล่อยให้ลูกนั้นอยู่กับพี่เลี้ยงเดวิดนั้นก็ได้สั่งเนื้อวัวไปโดยไม่รู้ว่าที่นี่เขาไม่กินวัวซาร่าก็เลยบอกว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่เขาก็เลยขอโทษพระเอกพระเอกนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรครับเพราะที่นี่เขาถือว่าลูกค้านั้นคือพระเจ้าเขาก็เลยแนะนำเนื้อแกะให้กับคู่รักนี้แทนทางด้านเซรี่ที่เลี้ยงลูกให้กับพวกเขานั้นเธอก็รอหมอแต่หมอก็ไม่มาสักทีครับเธอก็เลยโทรเร่งให้มาด่วนเลยส่วนทางด้านนอกนั้นก็วุ่นวายเป็นอย่างมากเนื่องจากผู้หนีตายพากันมารออยู่หน้าประตูพอเปิดประตูให้พวกเขาเข้ามาแล้วแล้วก็แต่หารู้ไหมว่ามีกลุ่มผู้ก่อการร้ายมันแฝงตัวเข้ามาในนั้นอีกด้วย พวกมันก็เลยพากันเตรียมอาวุธปืนแล้วจากนั้นก็ระดมยิงกันอย่างบ้าคลั่งครับพระเอกที่รับแขกอยู่ห้อง วี ไอ พี เนี่ยก็เหลือบไปเห็นพวกมันยิงจึงบอกให้แขกของโรงแรมนั้นหมอบลงใต้โต๊ะพร้อมกับปิดไฟอีกด้วยซึ่งในห้องนั้นนะก็มีซาร่ากับเดวิดอยู่ด้วยพวกเขาก็เลยเป็นห่วงลูกเป็นอย่างมากครับก็เลยโทรหาเซรี่แต่เธอก็อาบน้ำอยู่จึงไม่ได้รับสายพอพวกมันคิดว่าชั้นที่หนึ่งโดนยิงตายไปหมดแล้วมันก็เลยคิดที่จะขึ้นไปชั้นที่สองซึ่งไอ้ชั้นสองที่ว่านี้ก็มีลูกน้อยของพวกสองคนนี้อยู่ด้วยนะครับและวินาทีนั้นก็มีสายโทรเข้ามาหาฆาตกรคนนี้ซึ่งมันมีชื่อว่าอับดุลเลาะแล้วคนที่โทรมานะก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดโดยพวกที่ก่อการร้ายเนี่ยจะเรียกมันว่าพี่ชายครับมันนั้นบอกว่าให้เปิดมือถือไว้ตลอดเวลาเพราะว่ามันนะอยากได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยตนเองมันบอกว่าสัตว์พวกนี้ไม่มีความเป็นคนหรอกไม่มีใครสมควรให้อัลเลาะห์นั้นเมตตาอัลเลาะห์ผู้ยิ่งใหญ่และผมเจ้าของช่องครับก็ไม่ได้มีเจตนาที่คิดจะมาเบียดเบียนเรื่องศาสนาแต่อย่างใดเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะผมชอบมากและก็รู้สึกว่ามันทำออกมาได้ดีก็เลยเอามาสปอยเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะจ๊ะ บนชั้นสองเซรี่ที่ออกมาจากห้องน้ำนะก็ได้ยินเสียงเคาะประตูจึงคิดว่าเป็นหมอที่มาดูอาการของเด็ก พ่อแม่ของเด็กนั้นก็โทรมาอีกทีแต่สัญญาณนั้นมันดันไม่ดีครับเธอจึงไม่ได้ยินพวกเขานั้นห้ามไม่ให้เปิดประตูแต่ก็โชคดีครับสิ่งที่เธอเจอนั้นเป็นหญิงชราที่มีคราบเลือดติดมาอยู่ในสีหน้าที่หวาดกลัวแล้วเซรี่นะจึงได้ยินเสียงปืนดังลั่นจึงได้พาเด็กเข้าไปหลบในตู้เด็กนั้นก็ร้องดังสลั่นเลยเพราะว่าเสียงปืนนั้นมันน่ากลัว พวกมันก็ได้เข้ามาที่ห้องของเธอ เพราะว่าเห็นคุณยายนั้นเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็ได้รู้ว่าคุณยายนั้นอยู่ในห้องน้ำ พวกมันก็เลยยิงเธอนั้นตายไป เด็กน้อยเกิดความตกใจเป็นอย่างมากที่ได้ยินเสียงปืน เธอจึงไม่มีทางเลือกก็เลยปิดปากเด็กคนนี้เอาไว้ ถึงแม้จะเจ็บปวดบ้างเล็กน้อยก็ตาม เพื่อไม่ให้พวกมันนั้นได้ยินเสียง ซึ่งไอ้คนที่ยิงเนี่ยมันมีชื่อว่าอิมราน แล้วจากนั้นพี่ชายของพวกมันที่ว่าเป็นผู้บงการก็โทรมาหาบอกว่า ข้างล่างมีคนรวมตัวกัน เยอะให้เอาระเบิดนั้นไปโยนใส่สักสองสามลูก พวกมันก็เลยรีบไป จากนั้นเซรี่ก็ได้พาเด็กนั้นออกมาจากที่นั่น เข้าไปในห้องกระจกที่สามารถเก็บเสียงได้ เด็กนั้นร้องลั่นเลยทันทีครับ เธอจึงได้โทรหาพ่อกับแม่เด็ก เดวิดผู้เป็นพ่อนะจึงคิดที่จะไปช่วย ส่วนพระเอกนั้นก็ได้ห้ามไว้ แล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนมาบอกว่าปวดเยี่ยว เดวิดก็เลยใช้โอกาสนี้หนีออกจากพระเอกมา ก็ได้มาเจอกับคนที่รอดชีวิตอยู่ข้างนอกหนึ่งคน แต่ว่าเขานั้นก็โดนมันไล่ยิงจนตาย แล้วก็ได้มาพบกับอีกหนึ่งคน คือคนนี้เนี่ยเขาก็รอดไปได้ครับ ตัวเองนั้นจึงรีบวิ่งตรงดิ่งไปที่ลิฟต์ แต่แล้วพวกมันนะก็มากดลิฟต์ให้ย้อนคืนกลับไปหาพวกมันเอง เดวิดเขาจึงใช้โต๊ะบริการอาหารและเครื่องดื่มฟรีบังตัวเขาเอาไว้ ซึ่งคนที่มานี้เนี่ยก็คืออิมราน มันก็เลยลองชิมอาหารที่นั่นดู ปรากฏว่าอร่อยมากครับ จึงแนะนำให้เพื่อนนั้นชิมดู แต่เจ้าเพื่อนนี้นะมันบอกว่ามันเป็นหมูแกกินเข้าไปได้ยังไงกัน อิมรานมันก็เลยคายออกมา จากนั้นเพื่อนมันก็หยิบชิ้นใหม่มากินแล้วก็บอกว่า โหยโง่เอ้ยนี่มันผักทั้งนั้น แล้วจากนั้นพวกมันก็โกรธให้กันครับ และในขณะที่ง้อกันนะเดวิดก็ได้เผอิญไปเขย่าโต๊ะ พวกมันก็เลยรู้ว่ามีคนอยู่ในนั้น แล้วก็ได้ยิงไป แต่เขานั้นก็สามารถกดลิฟต์ปิดได้ทัน จากนั้นก็ได้มาหาเซรี่และลูกของเขา เขาก็ดีใจเป็นอย่างมากครับที่สองคนนี้นะปลอดภัย แล้วทางสำนักข่าวนะก็รายงานว่ามีชายถืออาวุธปืนก่อความวุ่นวายไปทั่วเมือง แต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดนั่นก็คือโรงแรมทัชที่มีแขกถึง หนึ่งพัน คนและพนักงานมากกว่า ห้าร้อย คน ซึ่งคนนี้เข้ามารับชมข่าวนี้อยู่ด้วยเนี่ยก็มีภรรยาของพระเอกด้วยครับที่อุ้มลูกตัวน้อยๆนะมา เธอนั้นจึงวิตกกังวลเป็นอย่างมาก และมีหนำซ้ำมุมไบก็ไม่มีกองกำลังพิเศษที่เป็นตัวของตัวเอง ต้องอาศัยกองกำลังจากที่อื่นแทน ซึ่งที่ว่านี้ก็คือที่นิวเดลีซึ่งมีระยะห่างกันถึง แปดร้อย ไมล์ และถ้าหากจะเดินทางมาหากันก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเป็นอย่างมาก ตำรวจที่ได้รับคำสั่งให้รอกองกำลังพิเศษ ก็คิดว่าถ้าหากรอนานกว่านี้คนจะตายกันหมด พวกเขาจึงคิดจะพากันไปที่ห้อง ซี ซี ที วี เพื่อที่จะดูกล้องวงจร แล้วก็จะรู้ว่าพวกมันอยู่ที่จุดไหนบ้าง แต่ตำรวจทั้งหมดนะมีแค่หกคนเองครับ หัวหน้าพระเอกที่เป็นหัวหน้าเชฟนั้นก็บอกลูกทีมว่าทางที่จะออกไปอย่างปลอดภัยมันสามารถไปได้ แต่ว่าลูกค้านั้นจะไม่สามารถออกไปพร้อมกับพวกเราได้ เพราะมันเยอะเกินไป หัวหน้าจึงถามว่าใครอยากจะออกไปตอนนี้ก็ไปได้เลยเขาไม่ได้ว่าอะไร ซึ่งมันก็มีสองคนครับที่หนีไป ที่เหลือนั้นพวกเขาถือว่าลูกค้าคือพระเจ้า พวกเขาก็เลยตามหัวหน้าไป และคิดจะอยู่เป็นเพื่อนกับลูกค้า หัวหน้าก็เลยส่งข่าวบอกพระเอกว่าให้พาลูกค้าไปที่ที่ปลอดภัยที่สุดของโรงแรม ซึ่งก็อยู่ที่ชั้นหก และมันก็มีชื่อว่าแชมเบอร์เลาเขานั้นได้พาทุกคนเดินไปที่บันได แล้วในที่สุดก็ได้มาถึงแชมเบอร์เลาหัวหน้าเชฟก็ได้กล่าวต่อหน้าทุกๆคนครับว่าแชมเบอร์เลาแห่งนี้มันมีความปลอดภัยเป็นอย่างมากเพราะว่ามีทางเข้าแค่ทางเดียวมีประตูที่แน่นหนาอีกด้วยเราจะอยู่ที่นี่จนกว่าตำรวจจะมารับ แต่หารู้ไหมครับว่าตำรวจน่ะมีแค่หกคนเองซึ่งสี่คนก็ยังโดนพวกมันนั้นฆ่าตายเหลือแค่สองคนเท่านั้นน่ะตอนนี้เนี่ย ห้าชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งแรก มีการรายงานจากสื่อข่าวว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตไปกว่าเจ็ดสิบแปดคนและบาดเจ็บมากกว่าสองร้อยคนที่ว่ามานี้ไม่ใช่แค่ในโรงแรมทัชนะครับรวมทั้งเมืองมุมไบเลยเพราะว่าพวกมันนั้นแยกย้ายกันไปก่อเหตุเป็นคู่ๆไงแล้วที่ในห้องแชมเบอร์เลานะหัวหน้าของพระเอกอีกคนก็บอกว่าคุณผู้หญิงชาวอังกฤษคนนั้นไม่ชอบที่เห็นนายมาไว้หนวดไว้เคราและก็ใส่ผ้าโพกหัวอย่างนี้หัวหน้าก็เลยสั่งให้เขาไปอยู่ที่อื่นก่อนแต่ว่าพระเอกนั้นดันดิ่งตรงไปที่มาดามคนนั้นเลยก็ได้เปิดรูปภาพของครอบครัวตัวเองให้กับเธอดูและก็ได้บอกว่าผ้าโพกหัวนี้สำหรับชาวซิกแบบเขาแล้วมันเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเกียรติยศมันคือความกล้าหาญเพราะเขานั้นใส่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วถ้าก่อนออกจากบ้านถ้าหากไม่ใส่ก็จะนำความอับอายมาให้กับครอบครัวแต่ถ้าหากมาดามเห็นพระเอกถอดออกแล้วมาดามจะสบายใจเขาก็จะทำตามครับเพราะว่าแขกที่โรงแรมนี้ก็คือพระเจ้าดีๆอย่างแท้จริงมาดามก็เลยไม่ให้ถอดลานีพนักงานแผนกต้อนรับของโรงแรมก็ได้โทรหาคนที่ซ่อนอยู่ในห้องแล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่นั้นไปรับตัวอย่างปลอดภัยแล้วแต่ไม่เลยเธอนั้นโดนพวกมันข่มขู่ให้โทรไปพอเธอได้ยินเสียงปืนที่พวกมันนั้นฆ่าคนที่เปิดประตูออกมาเธอก็เลยไม่โทรอีก มันก็เลยฆ่าเธอตายจากนั้นมันก็ให้อีกคนนั้นโทรแล้วเธอคนนั้นก็ไม่โทรพวกมันก็ฆ่าอีก เจ็ดชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งแรก ผ่านมาขณะนี้ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะจบลงได้อย่างดีครับ แล้วประตูแชมเบอร์เลานะก็ถูกเคาะอีกครั้งหนึ่งโดยมีพนักงานที่ชื่อพาลาบาพาคนเข้ามาอยู่ในห้องนี้อีกด้วยและหนึ่งในนั้นก็มีนักท่องเที่ยวสาวชาวเอเชียที่บาดเจ็บ แล้วคนที่มาดูแผลก็มีความรู้เรื่องหมอบ้างเล็กน้อยเขาก็เลยรู้ว่าถ้าหากเธออยู่ที่นี่เธอตายแน่นอนต้องพาเธอนั้นไปโรงพยาบาลโดยด่วนพระเอกก็เลยรับหน้าที่นี้พาเธอออกไปทางบันไดแล้วเธอนั้นก็ล้มลงพระเอกก็เลยสละผ้าโพกหัวของตัวเองนะมาห้ามเลือดไว้ให้เธอ แต่วินาทีนั้นก็มีเสียงแปลกประหลาดเกิดขึ้น ก็คือตำรวจสองคนนั่นแหละครับเธอที่บาดเจ็บก็ตกใจคิดว่าเป็นฆาตกรเธอเลยรีบวิ่งหนีไป จากนั้นก็โดนพวกมันนั้นยิงตายแล้วไอ้คนที่ยิงก็คืออิมรานครับพี่ชายมานั้นก็ได้บอกว่าถ้าหากครั้งต่อไปให้จับเป็นๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งฆ่าจากนั้นนะเดวิดก็โผล่หน้ามาพอดีเขาจึงให้เซลี่และเด็กเข้าไปในห้องในตู้เสื้อผ้าตัวเองก็เลยโดนพวกมันนั้นจับซึ่งก็โชคดีนะที่พวกมันนั้นไม่ฆ่าตายเพราะว่าพี่ชายมานั้นบอกว่าไว้ชีวิตไว้ก่อนเซลี่จึงคิดจะส่งข้อความหาซาร่าที่เป็นแม่ของเด็กแต่แบตนั้นมันดันมาหมดพอดีพระเอกก็ได้พาตำรวจสองคนมายังห้อง ซี ซี ที วี แล้วก็ได้พบกับพวกมันในกล้องวงจรพวกเขาตกใจเป็นอย่างมากครับเพราะพวกมันยังเด็กอยู่เลยแล้วจากนั้นก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นประตูของห้องแชมเบอร์เลานะก็โดนเคาะอีกทีบอกว่าเป็นตำรวจหัวหน้าเชฟโอเบอร์รอยคนนี้ก็เลยโทรหาเจ้าหน้าที่ว่า ได้ส่งคนมาช่วยหรือเปล่าทางนั้นก็บอกว่าใช่แต่ว่าตายไปหมดแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็เลยชะงักไม่เปิดประตูครับ แต่อับดุลลอฮ์นั้นมันก็ได้หยิบบัตรตำรวจที่พวกมันฆ่าตายมาอ่านชื่อว่าโบฮิซิงหัวหน้านั้นก็ได้ถามเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งว่าได้ส่งคนที่ชื่อโบฮิซิงมาหรือเปล่า ปรากฏว่าทางนั้นก็บอกว่าได้แล้วหัวหน้าก็กำลังจะเปิดประตูแต่วินาทีนั้นพระเอกที่อยู่หน้าห้อง ซี ซี ที วี ก็เห็นพวกมันอยู่หน้าห้องพอดีจึงโทรไปบอกทัน มันนั้นโมโหเป็นอย่างมากครับเลยยิงประตูอย่างบ้าคลั่งทางฝั่งพระเอกก็ดันมาแบตหมดพอดีอีกแล้วสองตำรวจคนนี้นะก็เหลือกระสุนแค่คนละหกนัดเองแต่พวกเขาถูกฝึกมาให้เสียสละจึงให้พระเอกนั้นรออยู่ที่นี่ส่วนพวกเขาสองคนจะเดินทางไปหน้าห้องแชมเบอร์เลาเพื่อจัดการกับมันและในตอนที่กำลังจะยิงเพื่อนของมันนั้นก็ดันเข้ามาหลายคนทางตำรวจก็ยิงอยู่ดีครับก็ได้ไปโดนที่ขาของมันไปหนึ่งคนนั่นก็คืออิมรานมันจึงได้คุยกับเพื่อนมันว่าเดอะบูหรือว่าพี่ชายมันเนี่ยจะให้เงินกับครอบครัวพวกมันจริงหรือเปล่าแต่เพื่อนของมันก็บอกว่าเรานั้นรับใช้องค์อัลเลาะห์ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้อีกแล้วจากนั้นอิมรานที่บาดเจ็บมันก็ได้เข้ามาเฝ้าเดวิดที่ถูกจับตัวมาแล้วมันก็โทรหาพ่อและถามว่าพวกเขานั้นให้เงินพ่อแล้วหรือยังพ่อก็บอกว่ายังยังยังแต่ไม่น่ามีปัญหาหรอกอิมรานเพราะคนพวกนี้เขาเป็นคนของอัลเลาะห์พวกเขาเป็นคนดีมากๆอิมรานนั้นจึงฝากความคิดถึงให้กับครอบครัวจากนั้นก็วางสายครับแล้วก็ร้องไห้ไป เก้าชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งแรก ซาร่าเธอก็ได้เขียนจดหมายเก็บไว้ในหัวนมเนื้อเรื่องนั้นมันก็ประมาณว่าลาตายกับสามีและก็ลูกนั่นเองครับแล้วเธอนะก็คิดว่าจะออกไปหาสองคนนั่นแหละแต่ว่าหัวหน้าเชฟนั้นก็มาห้ามเอาไว้ทางด้านออเชสกี้ก็เลยมาเถียงช่วยว่าให้เธอนั้นออกไปเพราะว่ามีคนจะออกไปด้วยอีกเป็นหกคนและถ้าหากออกไปอาจจะตายแต่ก็ต้องยอมเสี่ยงอยู่ดีดีกว่าอยู่ที่นี่เพราะว่าถ้าหากมันนะคิดจะฆ่าจริงๆพวกมันก็จะหาระเบิดมาวางอยู่ดีและพอออกมาแล้วทุกคนนั้นก็ตรงดิ่งไปยังทางออกกันทั้งหมดแต่ซาร่านั้นเธอคิดที่จะไปหาสองพ่อลูกไงครับพอเจสกี้นั้นก็เลยตรงดิ่งมาหาเธอแล้วก็บอกว่าทำแบบนี้มันโง่มากเลยนะแต่วินาทีนั้นพวกที่กำลังจะออกไปนะก็โดนยิงตายทั้งหมด แล้วสองคนก็วิ่งหนีแต่ก็โดนพวกมันจับอยู่ดีครับพี่ชายของมันก็เลยบอกว่าให้เอาทุกคนนะไปรวมกันไว้ที่หน้าต่างจากนั้นก็ยิงหัวให้กล้องดูให้หาเพิ่มอีกเยอะๆแล้วค่อยทำทีเดียวพร้อมกันแล้วทีนี้เนี่ยซาร่าที่โดนจับตัวมาก็ได้มาพบกับเดวิดเดวิดก็เลยแนะนำว่าต้องทำเป็นไม่รู้จักกัน และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสี่นาฬิกาประชาชนได้รุมตีผู้ก่อเหตุสองคนที่ก่อเหตุบนสถานีรถไฟ ซี เอส ที และปล้นรถตำรวจไปยิงผู้คนและทั้งสองนั้นก็ถูกยิงไปหลายนัดหนึ่งในนั้นเสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนคนที่รอดนั้นก็ถูกสอบปากคำว่าใครคือพี่บูหรือว่าพี่ชายของพวกมันนั่นเองพวกมันนั้นก็เลยพูดตามที่พี่ชายมันเคยบอกว่าเจ้าเป็นมุสลิมเจ้าถูกเหล่าคนชั่วคดโกงพวกเขาทำให้เจ้ายากจนพวกเขาทิ้งเจ้าไว้เบื้องหลังไปไปทำญิฮาด ผมขออธิบายเรื่องญิฮาดนะครับ ข้อมูลนี้เนี่ยเอามาจาก Google ถ้าในภาษาอาหรับมันจะหมายถึงการต่อสู้และดิ้นรนหรือว่าความพยายามที่จะเพิ่มศรัทธาในพระเจ้ารวมทั้งการทำความดีการเผยแพร่ศาสนาอะไรทำนองนั้นแล้วแผนต่อไปของพวกมันก็คือจะยอมตาย สิบสอง ชั่วโมงหลังการโจมตีครั้งแรก พี่ชายของพวกมันนั้นที่ติดตามข่าวก็รู้ว่ากองกำลังพิเศษมาถึงมุมไบเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงสั่งขบวนการขั้นสุดท้ายนั่นก็คือเผาโรงแรมแล้วไอ้อับดุลเลาะห์เนี่ยก็ทิ้งปืนให้กับอิมรานบอกว่าถ้าหากตัวประกันคนไหนขยับให้ยิงทิ้งได้ทันทีแล้วพวกที่ออกมาก็เริ่มที่จะราดน้ำมันไปทั่วทั้งโรงแรมพระเอกที่อยู่ในห้อง ซี ซี ที วี นั้นก็ได้เหลือบไปเห็นแขกของเขากำลังจะเดินไปบรรจบกับพวกมันเขาก็เลยรีบออกมาให้เปลี่ยนทิศทางและหนึ่งในนั้นก็มีเซลี่กับเด็กอีกด้วยเขาก็ได้พามาที่แชมเบอร์เลาเหมือนเดิมครับเพราะว่าไม่มีที่ไหนไปได้อีกแล้วพวกมันนั้นจุดไฟเผาไปทั่วเลยส่วนทางด้านตัวประกันครับเดวิดนั้นก็บอกกับซาร่าว่าเซลี่และลูกของพวกเรานั้นปลอดภัยเธอซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องสี่หนึ่งห้าในขณะที่ตัวเองปลดมือแล้วตัวเองนั้นก็คิดที่จะต่อสู้กับอิมรานแต่มันนั้นก็ยิงก่อนครับแต่ยังไม่ตายนะส่วนในห้องแชมเบอร์เลาหัวหน้าก็บอกให้ทุกคนหนีไปทางบันไดหนีไฟเพราะว่าถ้าหากอยู่ที่นี่ยังไงก็โดนไฟเผาตายอยู่ดีแล้วข่าวก็ได้ข้อมูลมาว่ามีแขกมากกว่าร้อยคนกำลังฝ่าออกมาที่แชมเบอร์เลาแล้วพี่ชายมันที่ติดตามข่าวอยู่ทุกๆวินาทีก็รู้ครับว่ามีคนกำลังจะหนีจึงบอกให้ขี้ข้าพวกนี้เนี่ยไปที่แชมเบอร์เลาโดยด่วนมันนั้นก็ได้โทรบอกทุกๆคนแหละครับแต่ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คืออิมรานที่มันเฝ้าตัวประกันอยู่พี่ชายมันจึงบอกว่าฆ่าทิ้งให้หมดเลยมันจึงเริ่มยิง ออเชสกี้นั้นก็ได้กัดขาที่มันเจ็บเอาไว้แต่ก็โดนมันยิงตายอยู่ดีครับแล้วมันก็มายิงเดวิดคำลาของเขาคำสุดท้ายก่อนตายเขาบอกกับซาร่าว่าผมรักคุณพอมันยิงเสร็จซาร่านั้นเธอก็ท่องบทสวดของมุสลิมขึ้นมาประมาณว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากองค์อัลเลาะห์อัลเลาะห์ผู้มีเมตตาอัลเลาะห์ผู้อ่อนโยนจึงทำให้อิมรานนั้นมันไม่กล้ายิงแต่พี่ชายมันก็บังคับให้ยิงอยู่ดีครับจนในที่สุด มันนั้นยิงไปที่กำแพงแล้วก็หนีไปทำให้ซาร่านั้นรอดตายแต่เพียงผู้เดียวเธอจึงรีบไปดูลูกที่ก่อนเดวิดจะตายนั้นบอกว่าอยู่ที่ห้องสี่หนึ่งห้าในตู้เสื้อผ้าแต่พอเปิดมาก็ไม่เจอใครเจอแต่เสื้อผ้าเท่านั้นที่ข้างนอกครับกองกำลังพิเศษก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็พร้อมที่จะจู่โจมส่วนข้างในนั้นก็พากันหนีออกมาทางบันไดก็โดนพวกมันนั้นไล่ยิงยังกับไม่ใช่คนพระเอกนั้น support ดีมากเลยครับแต่ก็ยังมีคนตายอยู่บ้างเล็กน้อยจนในที่สุดเจ้าหน้าที่นั้นก็เข้ามาเคลียร์พวกมันจึงพากันเผ่นหนีไปและทุกคนที่ออกมาได้ก็ล้วนหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันทั้งนั้นหัวหน้านั้นน่ะภูมิใจในตัวของอาจุนหรือว่าพระเอกเป็นอย่างมากซาร่าที่อยู่ในห้องนั้นก็โดนเขม่าวควันมาล้อมเธอจึงหาเครื่องมือพังหน้าต่างออกมาและก็ได้เจ้าหน้าที่มาช่วยไว้เช่นกันส่วนพวกโจรนั้นอิมรานคือศพแรกของพวกมันและที่เหลือก็ยิงสู้กันกับเจ้าหน้าที่จนในที่สุดอาวุธของพวกมันหรือว่าลูกปืนเนี่ยเหลือน้อยเต็มที พี่ชายมันจึงสั่งให้เปิดมือถือไว้เพื่อให้ทั้งโลกนั้นได้ยินเสียงคำรามของพวกมัน และเพื่อที่จะส่งพวกมันนั้นไปสวงสวรรค์กับองค์อัลเลาะห์แต่วินาทีนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็โยนระเบิดเข้ามา พวกมันจึงคำรามว่าอัลเลาะห์จงเจริญ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้น จากนั้นนะก็ตายไปทุกคนครับ เซลี่ก็ได้มอบลูกคืนให้แก่ซาร่า ส่วนพระเอกนั้นก็กลับมาหาภรรยาและลูก ข้อมูลทั้งหมดนี้คือความ และได้